อันนี้คือโมบายที่อยู่บนเขานะครับ อยู่ริมชายหาดนะครับ เป็นโมบายตัวเดียวที่อยู่ริมชายหาด ที่เกาะอีสเตอร์แห่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น คณะถ่ายทำหนัง ที่มาตั้งกองถ่ายที่นี่ จากโมบายที่อยู่บนเขา นะ สามารถมองลงมาเห็นวิวทะเลข้างล่างนะครับท่านผู้ชม วิวทะเลข้างล่าง เขาน่าจะใช้ฉากนี้ในการถ่ายทำหนัง วันนี้วันที่ห้านะครับ เราอยู่ที่เกาะโมบายตอนนี้สี่โมงเศษ อยู่กองถ่ายทำหนังฮอลลีวูดถ่ายเรื่อง Night Wild Hot รูปโมอายแล้ว เห็นโมอายบนเขาไหมครับ อันนี้ก็กองถ่ายหนังนะฮะ อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นชายหาด ครับ โอเค เดี๋ยวถ่ายไปให้ อันนี้ครับ หนังที่ถ่ายทำนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ โอ้ยเป็นความโชคดีของคณะเราอย่างมากเลยนะครับ เราได้เจอนางเอกสองคนนะฮะในหนังเรื่องนี้ โอ้นั่งอยู่ตรงนี้เองครับนางเอกหนังเรื่องนี้นะ